สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือนะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แบบนี้นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe และกดนะครับกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมนะครับข่าวสารความเคลื่อนไหวของช่องบรบือรักเหรียญกันด้วยนะครับผม เอฟ ซี ครับ เหรียญห้าบาทนี้ก็คือนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญกระสาบคิวโปรนิกเกิลนะครับ สอดไส้ทองแดง พระบรมรูปนะครับ พระครุฑพ่า หรือเรียกว่าครุฑตรงนั่นเองครับ เอฟ ซี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แบบที่เป็นนะครับ เอฟ ซี พระเศียรใหญ่ครับผม นี่นะครับ นี่คือรูปแบบนะครับของพระเศียรนะครับ ของเหรียญดังกล่าวนะครับ เหรียญนี้นะครับมีผลิตด้วยกันอยู่นะครับ ห้าพศนะครับเราจะสังเกตนะครับว่าเหรียญนี้นะครับมีนะครับการผลิตนะครับ ซึ่งเขียนนะครับซึ่งพิมพ์ บนเหรียญว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่จริงๆนะครับเหรียญนี้มีการผลิตด้วยกันทั้งหมดนะครับ ห้าพศคือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และสุดท้ายปีสุดท้ายก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ เอฟ ซี โดยนะครับวิธีการสังเกตครับ เอฟ ซี เราก็ดูนะครับตรงที่นะครับตรงนกวายุภักษ์นะครับ เมื่อนะครับเราขยายภาพนะครับตรงนกวายุภักษ์นะครับขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นนะครับรหัสโค้ดนะครับ ซึ่งเป็นปีที่มีการผลิตเหรียญกระสาบนะครับของเหรียญปีนั้นเองครับ เอฟ ซี นะครับก็จะเป็นเลขนะครับเลขไทยนะครับสองหลักนะครับ เอฟ ซี ถ้านะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เอฟ ซี โค้ดด้านในที่เป็นของนกวายุภักษ์ก็จะเป็นสองกับเจ็ดนะครับ เอฟ ซี นี่คือนะครับรูปแบบของเหรียญนะครับห้าบาทครุฑตรงนะครับครับ เอฟ ซี ครับผมเหรียญห้าบาทครุฑตรงนี้นะครับนักสะสมนะครับก็เล่นกันสภาพที่นะครับผ่านการใช้งานก็อยู่ราวๆหลักสิบเท่านั้นเองครับ เอฟ ซี โดยนะครับหลายๆช่องนะครับหลายๆร้านเขารับซื้อกันนะครับที่เป็นแบบปกติหรือแบบพระเศียรใหญ่นี้นะครับก็อยู่ราวๆนะครับ เอฟ ซี ยี่สิบห้า บาทถึงนะครับ สี่สิบห้า บาทครับ เอฟ ซี ส่วนราคานะครับถ้าเป็นนะครับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับหรือเรียกว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี ครับ เอฟ ซี ราคาประเมินก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่นะครับทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพศ ไหนก็ตามนะครับในห้าพศนี้นะครับถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็อยู่ที่นะครับหลักร้อยขึ้นครับ เอฟ ซี นะครับ ส่วนปีพศที่มีการประเมินนะครับแพงที่สุดก็ได้แก่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหรือโค้ดสองห้านั่นเองครับ เอฟ ซี ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับช่องบรบือรักเหรียญนะครับและนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทนะครับครุฑตรงแบบนี้ครับ เอฟ ซี ก็มีแบบที่มีราคาสูงนะครับ ก็ได้แก่นะครับเหรียญในรูปแบบที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับ ว่ากันว่าเหรียญนี้นะครับ มีเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กนี้อยู่เพียงไม่กี่เหรียญนะครับ และก็นะครับอยู่ในมือของนักสะสมอยู่ด้วยกันนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือไม่กี่ท่านเองครับ เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี นะครับท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วและมีเหรียญอยากส่งประเมินนะครับ เป็นแบบปกติธรรมดานะครับ ช่องบรบือรักเหรียญก็รับซื้อและก็ยินดีนะครับ ที่จะประเมินราคาให้กับทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้วนะครับ โดยสามารถแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ เอฟ ซี ก็ส่งรูปนะครับ เข้ามาเพื่อประเมินราคาเหรียญได้เลยนะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม